ต้องช่องนิวด้ยติดนี <c oughs> <N> ee, ่มองนี่ห้อย <c oughs> มันไวจังนี่บมแมนมันวันจับมันจับแมั่จับแล้วทันแต่กินเนื้อเปสี่ปีเวียเป็นสีนส่กุปปเปองร้องสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสด,สสดีเอฟซีเดอ้อพี่นอ้องเมื่อนี้กําลังจากที่พี่ไม่มาแต่ใส่บาศเนาะพี่น้องมาแต่ใส่บาศแหละกะพี่ไม่สิมาถ่ายให้พ่อให้พี่น้องรีววิวเลยปะ น้ำเซ่ค่ะมันคืนแห้งพี่น้องพี่ใหม่เฮียยันนามถามั่วอ<า>ืนมน้ำเซ่เนาะน้ำเซ่คืนลายลายพี่น้องยานน้ำถั่วเดี๋ยวป่าสานับลายแห้งปีนี้คือสีถั่วไว้แต่ขั้นว่าถั่วมกันแม่ถั่วแต่หัวปีขนาดเดือนนี้ฮะกับเดือนเมียงว่ะฮักกับเขาพันซาพี่น้องมืออนี้เป็นมือเขาพันซาเนะาะฮัก็มาแต่ใส่บาตรจว๊บเนาะพี่น้องขันแหละน้ำน้ำเซ่ลายลายพี่น้องฝนตกแบบว่า บิ้ดมือบิ้ดขื่นเหรพี่น้องซ้อง ưa, มือซ้ำมือแต่หยุดแป๊บหนึ่งตกหยุดแป๊บหนึ่งตกเนาะหนามเซ่บักได้ลายมือพี่น้องหนามแกงเบืองหัวหน้ากะขึ้นมาบักได้ลายมันเลยพี่น้องฟาดแม่มันเต็หมหรอจะมาเต็ม,หม,ตมแหละกล็จะเนาะสงสัยแบบผ้าหยุ่นขาวบาดน้นำพี่น้องแบบน่าสิเป็นผ้าหยุ่นขาวบาดอะไรก็เลยเหตุให้น้ำบักไล่ลายมันเลยจหยุโดโตก สิพาพี่น้องมาเบิงน้ำเซ่น้ำเกือบเกือบสิบะ่ะนัางอีกบล์ลายบันไดกับสิเต็มพังนะพี่น้อง,อง,องบักหูไปยังขึ้นอยู่อ่ะ ไฟเอเหอาลุนลงนะวบเลยเหรออันนี้ไม้ไ่สองอันหน้าสนิจิบๆไปลงท่าปุ่งหมอบมือแรกขทือมากกระ เพราะว่มนนามันหนามอยู่น้ามันมันหนามหวยมันร้ายแห้งอะไรพี่น้องก็เลยต้องจาเป็นเอาเหือไปเที่ยวเพราะว่าสะพานมันกระคามมาได้เสียวเ,เหือไปเที่ยวอยู่น้องป๊าดพี่น้องนามแถบสิบะเ <laughs> พราะท่านไดนหอดสบ <laughs> สิบเปียกก่อนล้ว <laughs> นามแถบสิบะอันนี้พี่น้องเพราะท่านได้ไปหอดใจ ฟังไล่เหีนะ้ยเนาะไลยอันดีเก็บพืชไหนมาจ๊ะได้อาย,ยุหนังบ่มีพืชน,นี่แหละ้องเก็บที่เหอะที่มันขังคันเดียวพืชมันบ่ไรเด้มันมันไลแต่เมื่อก่อนเวลา แน่แล้วข้าพายลงไตเนาะข้าบได้พายคืนเนื้อเนาะพายลงไปอันนี้พี่น้องพายลงหนามหนามน,น,นี่แหละซาน้ำเพือกก่อนก็ได้สาโลจะบวต้องพ่ายก็ได้เดี๋ยวคอยพ่ายกันเดียว อะไรอะไรอะไรจะต้องวาดจะต้องวาดเออปลาเห็นมันไหลต้องเหื่อยหรือว่าเอาท่าอยลงกันเเออเดี๋ยวข้านี้ละม่ไ้องเอเแค่ว่าเ้าเวลามันสีขาปลาเาเอาปนอกโอแต่พาเนาะอนกุ้งนี่คือสีไดเกิดรุนทันนี่ไหนภาษาเ่นนาจะได้สวิงเนาะมาสวิงา บาหานแตาผายก็ได้พี่น้องคันท้อแบบใจเย็นๆนปให้มันหลง,องลเองโ้งเเรเป็นางนั่นเมัตงานาำล้ยันดีเ<ะ>นาเขายิบ,บามาเขากเ็น้ำเลยเขากดิบหลดหลกแล้วหัวข่อยก็ยิ่งว่านาำเต็มก็ยังพากันไปโดดยท่าหลวงม้นวนๆถ้าหากหนาว<ะ>เย็นเลย หาแต่ผ้าก็ได้อะไร,ร้ันหาวอยากชมวิวลงไปเลยเนาะสบบสกนผ้าพี่น้องไปเบืองน้ำแกงพี่น้องย่านย่านน้ำถั่วเด้เนาะ,ะถ่วมนไต้แลวเขาหา้ากระดามาทั้งเดือนแมนเนาะเานะอื่นเขาก็ยังดำมาท่แนแวอยู่ดีแมน บ้านบ้านอื่นเขาจอดกระดมคือการแต่บ้านเขาบ้านนะครับผ่านน้ำผอมมันบ่เทิงเนาะมันต้องถ่วมแห้งดิผมจังถ่วมเทิงไปวันหน้าวันหน้าไปวันหน้าเอวันหน้าเอาเอาเอาเพื่อมาไว้หน้าเลยไปบ่ไปบ่ไปบ่ไปคืนโป้งนั่นละ นี่สิครับจีเบ้เขาไปเอานี่โอ้แล้วค่ะมุงค่ะนังเรือส้มวิวหอดปองผุนมากมากจีเบ้เขาไปเอานี่หอดปองด้วยเลยนี่ส้มวิว นางนางเรือชมวิวพี่น้องน้ำมันหูซึกว่าน้ำมันไหลบ่อยากแห้งปันใดเดียวนี่แล้วก็บ่คือตะกี้ตะกี้หันสมัยก่อนน้ำเต็มฟังไหวไหวพี่น้องเดียวนี่ข้าจหนาสีอันเนี้ยระบายน้ำดีย่เขื่อนมันก็เลยเห็นให้น้ำมันไหลบ่แห้งแล้วกันน้ำมันบ่ลายอืมขาจอนระบายท่านแต่สมัยก่อนหันฝนตกมากหน่อยหนึ่งกัน้ำเต็มหนาสิเป็นน้ำเขื่อนไฟฟ้าเข้าจอนแล้พี่น้อง แบกเก็บหมกเดือพี่น้องมันนี่อยู่งานเทิรนงานหนึ่งเห็นวะเห็น้่ยพี่เดี๋ยวคืนเองจะสิขคืนวะว่าให้คอยคืนจะคืนได้อยู่อ๋อใช้โทรศัพท์จะไม่ผิดสิถือเออเออเ่านโอ้ยคนมันหวักมตาคนมันหวักกินพี่น้องหมักกิน

น้ำท่วมกันยากแล้วบ่มีเถื่อาดน้่งเพื่อรับราไม่รู้ว่ปีนบินอยู่แต่ว่าแต่ว่าเราต้องสอนกุ้งบ่บ่ถูกนั่งคืนเนี้ยนี่นี่ข้าก็บคืนบ่บ่ถือกข้าโตโอ้ไปไหนจังหวากุ้งสมาอึดบ่เห็นนี่บาทนี่น้ำแห้งโพดบ่จักเนาะยังบ้าต้นอะไรบางที่น้ำมันขึ้นไวมันแห้งนีเออ พี่นี่แตกกว่าจังน้อถือข่้นตแตกโอ้แต่โ่้เป็นยังขะแดมบาเหี้ยระวังต๊เจ้าัอเอาไปเที่ยวปงเมนเมนจะไปเที่ยวอยู่น้องตกนี่พี่ไปรบสอบเยเอาไปกินเจ่วพี่น้องเอ้ยาือ พี่น้องลายก็ตอนนี้เฮาก็พคายเพื่อมากาเจอเขาเข้าน้อยกับวาวลี่นาะพี่น้อง,พอ,งพอดีหางเพื่อซอยใกล้ๆยังดอกพี่นอ้องเบื้องไหนก็เป็นน้มเซ่ประมาณสิบเมตรหามา,อา,มาโอ้ยช่วยช่วยแกด้วย <Yeah. S 2> เ,เย,ยพ่พอดีโทรหาเดี๋ยเดี๋จอยตอนยิ้ี่น้องพอดีขาพื่อนยานำกันเลยชี้ออชี้พื่อนแล้วพี่น้องตานะ่เดะอะไรอีเด,ดก็าตาจับตะขอหิวมาเนี่้าพอดีถ้าอีจะ่าสีขาวใส่ถอะ ขวามคั los, en, ja, ád, right. oh, right. ่วมองไดแมงคั yeah, ่วมาได้จ่องก็ไปแพ้ด้วยความคั่วมองไดก็เถอะดีสุดๆเขาเคยขามโอ้มันหักสิเปียกแน่ได้เนาะเปียากก็ได้เลยมันตัวหอย่างเียต้องเลยโอ้พอดีขี้เหย้อบปวด้เปียกเลยพี่เนาะพอดีตัวเดียวยากมาอีกแล้ววันนี้ความหนามน้ายพี่น้องปกติหนามปงมันอยู่ลุ่มหูวันนี้หนามันฝนตก หล right ้มืออะไรพี่น้องก๊กเบิดมือเบิดขึ้นยุดกับยุดแป๊บเดียวแลองปีนด้วยแส่ลายเลยโอ้ปีนลายได้เนาะมัีมัเท่อเงี้ยเเงี้นเ้ยเงยั้เี้ีเ้องี้งมเงเงยเม่้ ถ้าถท่าเขาเด้อคอยพาเองเบาดีเลยเหือดหักหักงอกแล้วดีเหือล้วนี่เบาแต่ว่าเงางไปพี่น้องใครเหือดดูอดหน้าโดได้เลยน้องท่วมเผาเขาจะท่วมไม่ได้เข่าห้างนี่ กูได้เออไปอันนี้บอนนี่เป็นท่างเจ่าเขาบ่หเถขยันทาสิริจออแถวนี้นี้เาโอ้คุกดอกนัเออน้ามือน้ามือขืน่อ้ไปโทษไปเรื่อยไปจนเรือไปหมดเู้จังยุ่ไปเรื่อยๆเปล่ไปุ่นอนไปเรื่อยๆงานเถื่อนไปอ่พี่น้องเออ ไดกันเยีะย so, so, yeah, like so, mm ุดเดาขึ้นแล้วยุดอเดียหดน้ำไปต่อแล้วนี่เนาะเออฮอกก็ต้องย่างต่อก็อยากย่างก็ได้ได้ยังไงนี่ว่าักขาขุดดีสิมาจอดเทื่ยวไปทั้งรถบ่มีรถไปเที่ยวหรอพี่น้องเที่ยวอะไรหรอนะปลูกไว้แค่ยวนี่เอาเก็บเอาบางเดียเข้ารื้อบอกว่านี่เราอื่นอินทรีย์ผสมเนาะเออต้าบอกว่าอย่างเดีย ไปมาตัวเดียวนไปคนเดียวถุงใจ้วถุงนี้ได้มั้งเิดกี้ยนกยได้หนะยังเกิอนกีมีคนกาัวกเขาไปอ่บกะบนเรือนะคะเนาะ หมักเดียฮะเสรวะเสีก่าเเสร็จมุงเออเสจีกบไปไปียกเอียงซืออียงนี่กีอากีอาเดี๋ยวาพีอาพีอาได้กีอากีอาือวานีโซ่าโซ่อีดีามาีะไปะ ปีงมันร่นนะมันร่นมันจับค่ะตัไอ้้นะะเจ้าโตแบยังไงปีโอ้จูซันเวอโอ้ถามน่ไยก็บอกคอยแน่ว่ามีปีงว่าว่านี้อกโตบบยังไงนึ่งปีโอ้ยังไงดีเลยยัปีงแซนนี่มต่ตัวใหญไ ง่ายกว่า่ันง่ายง่ายโครยู่โอ้ยคนที้ลูกไรซอมน่อยก็บอกอยได้ว่ามีปงบอดี้ได้หรออยู่รงปีงได้หรอเออโดนยู่แทนนีนปีงลายบอกอืมขนาด่วมนี่มันลายโอ้ยคนที่กกเบอรหอเอ้ยตัวใหญ่ปีามีซไหนซ้นิ่เลยติดนี่บองนี ี่ห้อยมันไวจักนี่มแมนมันวัน,นจับมันจับแมวจับแล้วทนแหกินเนื้อปสี่ปีเวส่กุเปะผงร่องเมันกลังจับมันก็่ลยดูดแก <c oughs> จอยคนเดียวเรา,รา,ยาปยออนานปีนะนีอันเีนู่กวาโค่จอยแล้วกรลำแลยเนาะเออนี่รนะ หอดหน้าแล้วพี่น้องเพราะว่าท่านเลยบานปุ๋ยใส่ขาวเนาะเพราะว่าอันนะ่ะคนมันตกเลยพี่น้องก็เลยบริว่า móc bunny nạm bố bò bọn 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 bò để bọn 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 bốc bọn bốc bọn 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 bốc bọn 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 มันกัดเตีดดนองยางเอาเดนมตีดยางเอาเขายืนเขาไปยืนทาบมาบมันจับไปตอเอาฝ่ขึ้นได้หล้วมั้งซาอันี่จับมึงน่าสมใจขึ้นได้หรือปล่าได้ๆไหนเดาขึ้นทีใมมัจับข้นหรือเปคนมาอย่างปิงกับขึ้นน้ำลังบ่เจ้าไม่เกืออันน เอจะมใสเกกเกดีเอนัี้่ด๋ยวเด้อตอนนี้มีคนหย่านวิ่งสองคนคนวยาสองว่ายานว่าปีหย่าน้อยนึงเม้เม่มันเห็นเดี๋ยวมันเดี๋ยวคนขี้งูกีไปขันไปอย่างว่ได้คนขีอนนี้ตีหยอดต่อแตะเลยเร็ว แม่มันซื mm ้อ hmm. จักม <ça> ันซื้อมันซื้อด่างนะข่อยนี่ยจะซื้อแล้วข้ามันจับข่อยอ้าล้วนกวงไปซื้อเด็กกวต้องซื้อดะคือนีนฮะบ่าวไปซื้อบ่าวอยู่ประชูนหาเด้อหาซื้อหาเด้อบ่าอยู่น้ำนั่มไม่กระชูนหาก็หาเองข่อยกะซื้อข่อยซื้อหาหนึ่งวันมาออกกินเฟ้ออ่นี่พี่น้องซื้อเด็กซื้อหาหนึ่งประชูนหาอ่ะออกซื้อหาหนึ่ง นนี้เบ่าอยู่ค่เาเบาขันนีใครไหนเดีาคนเดียวได้ตรงนี้เบิ่งเดียนหาเอ้ดียนหาซืาก็หาซู้อหุ้นขนาดบดคือได้แม่มาหัวเพื่อนแม่เห็นว่าไราเดือดเนพวกมากเลยพอซื้อได้เฮยบอกกี่จังหอขัาเีนหาสื้อยางเนาะข้วเนย่ยให้ดาวก็าไปซื้อานี่คู่จอยันเด็กเก็บเรียนพี่น้องเลียวอะไรเก็บเลี้ยไเก็บไม่ไม่เียนเียนถ่ายมันเอียงเดี๋จอยอ้าเด็กบ่ิยั่ยังบดเดียนหา เดียนหาจากกเลยหนึ่หาซูนนะสเลียนหาขอด้ปหาซูนก็ศูนหาเท่านั้นอเลขของมันออกหกศูนหาค่อยค่อยซื้อหาคอยซื้อหาหนึ่งจะซื้อหาหาหนึอืมันออกหกศูนหาอย่างนี้อยู่เขาบมันออกหนึ่งหาใ่มทอนถูอุปสรรนี่อปีเซียเดียนหามันก็มิแตหาม่นมิแตหาหนึ่งก็หาซูนขนานั้นเดียนเดียววะฉันฉัันนี้ คือภาษีเอานอีกห่างงี้ก็มานนาลักนะไรมาเดยเก็บไข่เดี๋ยวเก็บไข่เดียเก็บทั้งไข่เดเก็บทั้งเลียนอ่ะไข่ไข่้อ่วยคือว่าหาคือว่าซ้องซูนหาอย้องหนเออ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 เกอเเออเออเออเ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 อนีเอเอเออชเอเอเเอไเ่ออเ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 ดเ ได้ัน็ไ่ได้คมัคือเกือเ็้วยก็ไ่ได้สื่อเจือคืออาก็สือแม่งกะี่วินตำนาขอก็เลือสื่อแม่งกะบี่ับรปกติห้ากรเบิดสื่อเล็กหรอคี่น้อตาดนหนามถ่วมเขาค่ะจ้ถ่วมให้จาะแกก็ได้เาหน้าผ่านกับแปะท่างน้ะบอวเป็นใจเดียวไปทางนนะ น่ำถมถ่วพี่น้องเอ้ยทางปง่งพายเหือเมื่อเนะตอนตอนนี้ก็แรงเลยพี่น้องประมาหามมงแรงแล้วล่ะบอกว่า,าที่เกิดจอยจะเสียขปาป่าเลยเเเจักแล้วนีออกกว่าไนทง้ทงออกกว่า ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้องตอนแรกเก็บพักบกมาพักบกอยู่น้องบางขาพี่น้องไล่หลายแล้วก็ง่าม,มนะ้อมเนาะพี่น้องสิเ็เมือพัดกินแหลงมาจะน้านน้ำเซกันย่งางไลคือเก่าพี่น้องน้ำเซกันไลไลแต่ <c oughs> ทางหนามืนพี่น้องทางมันเปืดด่อยตายอ่บัด มือนี้ฝนถ้ากัหยุดตกเนาะพี่น้องถ้ายยุดเลยคือสีดีเนาะหยาดได้แบบว่าหยาดได้แบบว่ามืออื่นมากหยาดไม่ตกอีกพี่น้องน้ำเสกันยังร้ายเต็มฝั่งแต่ก็สิณเมื่อบ้านในพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรงเก็บผักวงเมื่อสิเมื่อพัดเม้อขวากินพี่น้องกินก้าตามมุ่งก็ได้แต่กสิณจะจบคลิปไปเพียงสำเนาเดอ้อพี่น้องขับถึกใจคลิปนี่กะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เดอ้อถ้าถึกใจเนาะ เดี๋ยวเอาไปเจอก,กันใหม่พี่น้องคลิปนะ้าสำหรับคลินี้ก็ลาไปก่อนเน้อพี่น้องบ๊ายบาย